Hi ฮัลโหลตอนนี้
วันนี้เป็นวันที่ 3 ใช่ไหม
ใช่ ใช่
วันนี้เป็นวันที่ 4 ในเกาหลีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 นี้เป็นวันที่ 3 ใช่ไหม
ใช่ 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 ไม่รู้อะไรกินก่อนได้ไหมป๊าป๊า
วันนี้เราจะไปไหน
เราไป lotteworld แต่ก่อนอื่นเลยหาอะไรกินก่อนเพราะยังไม่ได้กินอะไรเลย
เราได้ไส้กรอกมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วตูน
วันนี้ครับเราได้ข้าวจาก7-Eleven เป็น sausage ครับ
ตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานไป lotteworld นะครับ แต่สะพานเส้นเนี้ยวันนั้นเราขึ้นไปที่วัดนะ แล้วเราพบว่ามันมีความสนุกมาก เพราะว่ามันเลื้อยขึ้นไปนะครับเดี๋ยวมันก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปอย่างกับ roller coaster เลยนะฮะ
เฮ้ยเด็กๆมอง
สูงมากเลยครับดูดิครับ แล้ว feel เราที่ไต่ระดับขึ้นมาจากตรงนั้นนะฮะมีชั้น 2 ชั้นเนี่ยมันรู้สึกแบบเหมือนเรากำลังขึ้น roller coaster เลยครับ สูงมากสูงมากจริง เพื่อที่จะไปขึ้นสะพานแขวน สะพานแขวนนี่ชื่อสะพานอะไรไม่รู้นะครับ What the name of the bridge? What's the name of this bridge?
North, North.
Busan North Bridge นะครับ North Bridge ตรงนี้จะมองเห็นท่าเรือนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ9โมงเช้า 35นาทีนะครับ เป็นวันหยุดชดเชยวันจันทร์นะครับสวยมากนะฮะ ดูพระอาทิตย์สะท้อนน้ำสิครับ ดูแล้วอ่ะช่างโรแมนติกมาก นี่ครับจากตรงนี้เราจะมองเห็นท่าเรือนะครับที่ขึ้นคอนเทนเนอร์คือใหญ่มากนะครับ เป็นผมว่าเป็นพันพันไร่นะยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ แต่ กล้องนี้อาจจะมองไม่ชัดนะฮะ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลงตรงนี้แล้วเราจะเดินขึ้น main gate ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เป็น group ticket นะครับสำหรับ 15 ท่านขึ้นไปมาซื้อเป็นกลุ่มได้ มี7-Eleven นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปซื้อตั๋วกันนะครับ ไปเลย run run run
ก่อนเลยอย่างแรก
แต่ดูนี่ครับคิว ตายแล้วตายแล้ว คิวเยอะมากครับ โอ้ my god วันนี้วันหยุดไงครับ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชย จริง ๆ แล้วเราอ่ะเลือกมาวันจันทร์ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เราก็เลยไปเที่ยวที่อื่นก่อนนะครับ อย่างวันแรกในปูซานเราเรียกไปเที่ยววัดก่อน แล้วก็ไป outlet เราคิดว่าวันจันทร์เนี่ยจะโล่งละกลายเป็นว่าวันนี้เป็นวันหยุดชดเชยเขานะครับ
Hello.
ตอนนี้เรากำลังซื้อตั๋วนะครับ ข้อมูลใหม่นะครับ คือซื้อตั๋วแล้วแหละเราจะบอกเราถามเขาว่าระหว่างวันเนี่ยเราจะออกไปที่ Outlet Mall เนี่ยแล้วกลับเข้ามาได้ไหมเขาบอกไม่ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีต้องไปรับเสื้อนั้นผมคงอาจจะต้องออกสัก1 ทุ่มนะฮะ คือเราไม่สามารถที่จะออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ได้เหมือนดิสนีย์แลนด์นะครับ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วถ้าอยากออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ ก็ซื้อตั๋วใหม่ 40,000 วอน เสร็จแล้วเขาก็จะมี ลายต่อคิวนะครับ ซึ่งในลายต่อคิวเขาจะบล็อกตรงนี้ไว้ก่อน ที่ไปที่ main gate อีกทีนะครับ กลายเป็นว่าผมก็ว่าคนไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าเทียบกับสวนสนุกอื่นๆนะครับ แต่ต้องไปดูว่าข้างในพื้นที่มันใหญ่มากไหม ถ้าเทียบกับปริมาณพื้นที่ที่มันใหญ่เหมือนดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเนี่ย คนแบบเนี้ยไม่เยอะเลย โอ้เขาไม่ได้มีตรวจกระเป๋านะพี่ แสดงว่าพกของกินมาได้ไม่เหมือนที่สวนสนุกอื่น เขาไม่ได้ตรวจกระเป๋า แต่ก็มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยนะ ถ้าไม่ตรวจกระเป๋าเนี่ย เมื่อกี้เราเข้ามานะครับ ปกติที่เราไปดิสนีย์แลนด์หรือว่าไปเลโก้แลนด์ส่วนใหญ่เขาจะตรวจกระเป๋านะครับ เพื่อดูว่าเราพกของกินมาไหมหรือมีของอันตรายมาไหมนะฮะ มีน้ำมาไหมเพราะจริงๆสวนสนุกอยากให้คุณซื้อในสวนสนุกครับที่นี่ไม่ได้ตรวจเลยนะครับ ก็มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะฮะเรื่องความปลอดภัยด้วย We are at the entrance. Okay, look, in case that you get lost, you lost. Guest service, come here. You know guest service. ถ้าหลงทางมาที่นี่นะ เจอกันที่นี่นะ ไม่ต้องเดินหาอะไรเยอะแยะ เรามาคอยที่นี่เลยนึกออกไหม Guest service นะ โอเค เราไปหา map กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่คือแผนที่ที่เราได้มานะครับ สังเกตว่าไม่น่าจะใหญ่นะครับ ผมว่าไม่น่าจะต้องใช้เวลา 2 วันถึงจะเล่นครบ ไม่น่าจะต้องมานอนที่นี่นะฮะ ยกเว้นจะช้อปปิ้ง ก็คือเห็นคุณแม่เขาอยากช้อปปิ้งต่อนะครับ วันนี้ถ้าเราเสร็จเร็วเราก็จะไปช้อปปิ้งครับ มีพาเหรดบ่าย 2นะฮะ เดี๋ยวเราจะมีดูจากขบวนพาเหรดเนี่ยก็ไม่น่าใหญ่นะครับ เส้นทางพาเหรดแค่นี้เองนะครับ ดังนั้นผมว่าวันนี้เราน่าจะเสร็จเร็วไปเครื่องเล่นที่นี่นะครับมีทั้งหมด 24 เครื่องเล่นนะครับ มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเล่นที่โตกับตุนพอเล่นได้นะครับ ก็เหมือนว่ารีวิวเจาะลึกไปเลยดีกว่า ผมคิดว่าวันนี้น่าจะเสร็จเร็ว เราจะได้ไปช้อปปิ้งต่อ แล้วเราก็มาถึงจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับ คือ Talking Tree นะครับ ก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์คเนาะเพราะว่ามีอยู่แค่เนี้ยถ้าดูนะหมาหมาคิดว่าพาเลทอ่ะเขาเดินอยู่แค่เนี้ยรอบต้นไม้เนี่ย ถ้าดูตามแผนที่นะ อันนี้เป็น Talking Tree Talking Tree นะครับ แล้วก็อะไรลูกพาเลทเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้เองตุน
Magic Mine of Underland.
เอาไป Magic Mines of Underland เอาไป เครื่องเล่นแรกนะครับ คือ Rampage ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน
โอ้ขับรถเนี่ยนะ
รถ bump car ครับ รถ bump car รถ bump car ไม่เล่นแล้วอ่ะ เบื่อ
เมาก็ได้ bumper car
นั้นโตเล่น มิน่าผมก็ว่าทำไมค่าตั๋วมันถูกจังนะครับ 40,000 วอน เครื่องเล่นมี 24 เครื่องเล่นเองนะครับ Rampage คือรถ bump car นะครับ แต่งสไตล์ boxing ring นะฮะ
ยาวที
ต้น คิดว่าไงบ้าง
ไม่รู้
เราเล่น Rampage แล้วรถ bump car นะครับ ขอบอกว่าเด็กมาก ติงตองมาก speed คือน้อยมาก เป็นสไตล์ kids friendly นะครับ คล้ายๆเลโก้แลนด์นะฮะ คือมีพนักงานคนเดียวนะครับ คุมเครื่องจัดคิว พูดถึง safety แล้วก็ปล่อยเครื่องนะครับทำให้คิวแต่ละคิวเนี่ยในแต่การเล่นแต่ละรอบเนี่ยใช้เวลา 10-15 นาทีนะครับทำให้ดูเหมือนคนเยอะคือคนก็ต่อคิวนานขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่สวนสนุกต้องมีนะครับ เพราะว่าการรออะไรนานๆนั้นมาเล่นเนี่ยบางทีมันจะรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากขึ้นนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะลองมาเล่นรถไฟเหาะนะครับ เขาเรียกว่าอะไร Digger Digger นี่แหละเราเรียกแบบไทยๆแล้วกันว่ารถไฟเหาะ ตุนเล่นอันนี้นะตีลังกานะครับ ไหวไหมต้นรถไฟเหาะตีลังกาตุน
น่ากลัว
มองหน้าคนดูหน่อยเร็ว
ไม่เล่นนะสวิงติ
ไม่เล่น Giant Swing เหรอ
หนู no ดูขนาดหนูเป็นคนดูหนูยัง
โอ้ยเด็กๆมันเป็น Giant Digger ก่อน
Are you sure?
เราจะเล่นกันนะ โอเค ชัวร์ go
I'm scared.
Go Giant Digger อ่ะ ตุนนั่งแล้วเป็นไงบ้าง
กลัวมาก
ทำไหนนั่งปิดผ้าแล้วทำจำลองสถานการณ์แบบเมื่อกี้ไม่มีเลยตุนนั่งอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ป๊าป๊าทำให้ดู จะบอกให้อันเนี้ยโคตรน่ากลัวเลยเหวี่ยงแรงมากผมเคยไปเล่นน่ากลัวสุดอ่ะไอภูเขาไฟฟูจิยังไม่เคยไปเพราะว่ามันหนาว ไปเล่นที่ยูโรป้าพาร์คนั่งแถวหน้าคนเดียวตอนนั้นตูดลอยเลยอันนั้นน่ากลัวอันนั้นให้9เต็ม10แล้วกันเพราะว่ามันต้องมีคนอันน่ากลัวกว่านั้นอันนี้ให้8เต็ม10เลยบอกเลยนี่ลงมานี่แบบมีมึนตรงหัวตรงนี้เลยเพราะมันเหวี่ยงอย่างนี้เลยครับมันไม่ได้ขึ้นไปตีลังกาแล้วลงมาช้าๆนะมันบิดตีลังกาแล้วมันลากเร็วมากอ่ะต้องลองมาเล่นอ่ะ ไปเราไปหาข้าวเที่ยงกินกันนะครับ อ้อนึกออกไอเนี้ยให้เทียบกับเอเวอร์แลนด์เนี่ยบันไดไม้เนี่ยเอเวอร์แลนด์ให้6แล้วกันอันนั้นยังไม่ตีลังกาแต่ก็เหวี่ยงแรงอยู่แต่อันเนี้ยครับ ทุกจังหวะที่มันตีลังกาไม่ว่าจะขึ้นลงอะไรมันเหมือนใช้มอเตอร์จากรถตัวรถไฟครับมันไม่ได้ใช้แบบแรงโน้มถ่วงธรรมดาเหมือนรถไฟเหาะบ้านเราทั่วไปครับที่แบบว่าขึ้นไปถึงจุดยอดแล้วก็ค่อยปล่อยลงมาไม่ใช่มันดึงตลอดเวลาแรงจริงๆครับ หลายเครื่องเล่นนะครับขอไม่รีวิวดีกว่าเพราะว่ามันเป็น
ป้าขอไม่ขึ้น roller coaster ก่อนได้ไหม
รถ bump car แบบเด็กแล้วก็มันมีเครื่องเล่นแบบของเด็กเยอะมากเลยนะครับใน 24 เครื่องเล่นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่แก่ๆอย่างเราเนี่ย หรือว่าอาจจะเด็กๆก็จะเล่นได้ไม่เยอะนะครับต้องเด็กเด็กมากๆนะเราจะไปขึ้นรถไฟเหาะหลังจากที่
น้องตุนไม่ไหวแล้ว
แต่อันนี้มัน children มากลูกเหมือนเลโก้แลนด์เลยแป๊บเดียว โอ้ตรงนี้คนน้อยอ๋อตรงนี้เป็นร้านไอติมขนาดรถไฟเหาะ children เนี่ยใช้เวลารอ50 นาที แล้วอันนี้คือ Fox in the Hen House โตบอกโตอยากเล่นอันนี้จริงเหรอ มันก็หมุนวงกลมแค่นี้นะ เอ๊ะ อันนี้มันเหมือนเคยเล่นที่ไหนอ่ะ เหมือนที่เล่นที่ lotteworld โซลเลย จำได้ไหมเคยเล่นอย่างเงี้ยมาประมาณ 4-5 ปีหรือน่าจะเกิน 5 นะ เพราะว่า 6 ปีที่แล้ว คอนเซปต์อย่างนี้เลย ตอนนั้นโตยังเด็กอยู่เลยลูก โต
A few moments later.
สรุปแล้วเราไม่ได้เล่น เมื่อกี้ต่อคิวเล่น Fox in the Hen House นะครับ แต่เราไม่ได้เล่นเพราะว่าเขาบอกว่าต้องมีผู้ใหญ่หนึ่งคนนั่งกับเด็กหนึ่งคน นั่นทำให้คือผมก็ไม่เข้าใจเขาเนาะเขาบอกว่า 130เนี่ยนั่งรถไฟเหาะตีลังกาได้ แต่ตอนเนี้ยเขาบอกว่าไอเนี่ยต้องมีผู้ใหญ่นั่งด้วยคนหนึ่งแล้วมันแบบ เป็นเรื่อง safety เขาแหละสไตล์ children children นะก็เคยเราทำให้เราไม่ได้เล่นกันหมดเลย เพราะว่าตุนเขาก็ไม่อยากเล่นอยู่แล้วเขามองว่ามันเด็กไปแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่แค่ผมคนเดียว ซึ่งมันไม่พอสำหรับเด็ก 3 คนเราก็เลยออกจากคิวนะครับจากต่อมา 10 นาที เดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้ Mysterious Cookie Train ว่าเราเล่นได้ไหมคือก็งงอยู่ดีอะเมื่อกี้รถไฟเหาะตีลังกาก็ผู้ใหญ่คนเดียวเนาะเด็ก 2 ก็ยังเล่นได้เลย แล้วเมื่อกี้ครับที่มันแย่มากเลยคือเขามาวัดหลังจากที่มันถึงคิวเราแล้วครับเขาไม่ได้วัดตั้งแต่ทางเข้า ก็สวนสนุกก็คงต้องมีอะไรที่ต้องพัฒนาอีกเยอะครับ ดูคิวนะครับ ทุกร้านอาหารเนี่ยของ lotteworld Busan เนี่ย คิวยาวมากนะครับถึงขนาดที่ว่าผมมองว่าตัวเลขของคนที่มาในสวนสนุกเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากไปกว่าสวนสนุกอื่นเลย ผมมองว่าระบบการจัดการยังไม่ดีนะฮะภาษาอังกฤษก็ไม่ได้มี ป้ายทุกป้าย บางป้ายก็มีภาษาอังกฤษ แต่ป้ายที่สำคัญดันไม่มีภาษาอังกฤษ อันนี้ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยคือมันน้อยแล้วตอนนี้เด็ก ๆเขาหิว แล้วก็เรื่องของ safety ตั้งแต่เมื่อเช้าที่บอกว่าเข้ามาก็ไม่ได้ตรวจกระเป๋านะครับ คือ โดยรวมๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะสรุปรีวิวให้ฟังว่าเราควรมาที่นี่ไหมตอนเย็นนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่คาดเดาว่าเด็กๆน่าจะกลับเร็วจากที่เมื่อก่อนอยู่จนปิดนะครับ คราวนี้เราไม่พลาด เราต้องดูว่า อันนี้มันหมายความว่าอะไร รู้แต่มีภาษาอังกฤษตรงนี้เรารู้ละ มันน่าจะประมาณว่าเด็กสูงไม่เกิน 140 เนี่ยต้องมีผู้ใหญ่ แต่ถ้าผู้ใหญ่เตี้ยๆ สูง 140 ขึ้นไปถึงจะนั่งได้ ก็โอเค โอเค เราไม่พลาดแบบเมื่อกี้แล้ว คราวนี้เรานั่งล่องแก่งนะครับ แต่ตรงนี้ดีหน่อยเขาวัดกันตั้งแต่ทางเข้าเลยว่าสูงถึงไม่สูงถึงนะครับ
ป๊าคะขอเสื้อป๊าป๊าอยากลอง
เดี๋ยวไปลองข้างใน ด้านหน้ามีที่ขายเสื้อกันฝน โหดูคิว ถ้าเราได้ Magic Pass คงดีกว่านี้นะ แต่มันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยครับ แล้วก็ Magic Pass ไม่ได้เป็นตั๋วนะครับ เห็นตอนซื้อก็บอกว่าต้องกรอกเลขมือถือแล้วส่ง SMS มา แล้วเราก็ไม่มีเบอร์มือถือเกาหลีด้วย เพราะว่าหนึ่งเขาบอกว่าตอนซื้อเขาก็ไม่มีเครื่องหมายบวกให้กรอกเป็น 66 ด้วยนะครับ ต้องใส่เลขเลย เอ้ย lotteworld ปูซาน ไม่มีใครมองกล้องเลย
หนูมองอยู่ มองอยู่
ออกน้อยมากเลย
ฮะ
ที่ถูกต้องนี่มันต้องพกเสื้อมาเองเนาะลองดูว่ามันเป็น เครื่องเล่นที่สร้างขยะมาก ต้น เดี๋ยวถ้าเล่นอันนี้เสร็จจะเอาเสื้อกันฝนไปทำอะไร
ไม่รู้ เอาไปรีรูทใหม่ก็ได้นี่
ตุน ดูแววยูทูบเบอร์น่าจะไกลถามอะไรมีแต่คำว่าไม่รู้ ไม่มีไอเดียอะไรเลยโต เดี๋ยวถ้าเล่นเสร็จจะเอาเสื้อกันเนี่ยนี่ก็แววยูทูบเบอร์น่าจะไกล
จะเล่นเสร็จอะไรล่ะ
เห็นกล้องปุ๊บเดินหนีเดี๋ยวถ้าเล่นเสร็จแล้วจะเอาเสื้อกันฝนนี้ไปทำอะไร
ไม่รู้อ่ะเก็บไว้แล้วใช้ต่อไหม
ที่เรารอคิวนานมากนะครับเราก็ต้องยืนทนเปียกน้ำไปเรื่อยๆนะครับเพราะน้ำมันก็สาดใส่เรานะครับ
เปียกมาก
เปียกมากชอบไหมไม่ชอบหนาวก็หนาวต้องมาเปียกอีกหนึ่งจามละดีมากเลยตูนออกกล้องอีกแล้ว พี่โตไปไหนเนี่ย
คุณออกกล้องทุกวันน่ะ
พี่โตอ่ะไม่ออกกล้องเลย
ออกกล้องทุกวันนะ
One eternity later.
เล่นเสร็จแล้วนะครับก็ล่องแก่งนั่นแหละแล้วก็มี drop แค่2ทีเอง
ฮัลโหล
เตี้ยกับสูงสู้บ้านเราไปเล่นสวนสยามดีกว่าครับแล้วก็เปียกมันไม่เท่าไหร่แต่มันเปียกตอนเย็นเนี่ยมันหนาวมันเย็นนะตุนนะ ถ้าไปสวนสยามน่าจะได้หลาย drop มากกว่านี้แบบหมายถึงว่าทิ้งดิ่งลงมาเนี่ยมีแค่2อันเอง ไม่คุ้มค่ากับการรอคอย
และตอนเขาถ่ายรูปนะ10,000 วันแบบไม่ต้องซื้อดีกว่า
ใช่
และหน้าเราไม่มีใคร
10,000 วอนไม่ใช่10,000วัน
และไม่มีใครรู้เลยนะว่ามันมีกล้องอยู่ไหนทำไมเขาจะเตรียมพร้อมถ่ายรูปกันล่ะ
ทุกคนใส่เสื้อกันฝนหมดถ่ายมาก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วก็สองอ่ะที่ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปตอนแบบลงอ่ะแบบไม่มีใครรู้เลยว่าลงที่ลงสูงๆด้วยนะแบบ <laughs> ใครจะไปกล้าแบบเนี้ย
นั้นเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูว่าที่นี่มีอะไรนั่งมั่งตามแผนที่นะฮะส่วนใหญ่ก็เหมาะมากับครอบครัวที่เด็กตัวเล็กๆเพราะว่า24 รายหรือ24 เครื่องเล่นเนี่ยมันเป็นเครื่องเล่นที่ไม่ใช่ออกไปแล้วประมาณ 5-6 เครื่องเล่นเช่น stage
แต่ต้องเกิน130นะจะ
ใช่
เล่นทุกอย่างแต่บางอันต้องเล่นกับผู้ใหญ่
เช่นมันมี2 เวทีแสดงแล้วก็มี3เครื่องเล่นที่เป็นเขาเล่นเหมือนงานวัดอะครับเป็นยิงปาเป้าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า
เพราะฉะนั้นมันจะเหลือเครื่องเล่นน้อยมากนะครับตอนตุนขึ้น Giant Digger เนี่ยหลับตาเปล่า
ไม่
Giant Digger คืออันนี้แหละครับที่เราเล่นอันแรกเมื่อเช้า
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
เดี๋ยว100 105 ไม่อยากขึ้นใหม่เพราะมันเปียกโอเค
ห้องน้ำมันไปทางนี้ ไม่ผิดแล้วโอ้พี่โตออกกล้องแล้ว
105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อะไร105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Giant Digger
ใช่ใจดิ
ใครบอก
ดู
อ๋อมันมีอยู่ใน map
ใช่แบบเร็วมาก
อันนั้นคือ max speed ใช่ไหม
ใช่ แล้วอยู่ดีๆมันก็มาปิ้ว
อะไรคือปิ้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว ไม่รู้มันอยู่นิ่งๆใช่ไหมแล้วเขาก็ใช้มอเตอร์ มันมีมอเตอร์ข้างใต้รถ แล้วก็ตอนหยุดนิดนึงใช่ไหมเขาจะใช้มอเตอร์ทำให้ไป105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ดูตรงนั้นแบบ
คนกลางสวยมาก ดูคนที่เป่าไอ้อย่างเงี้ยยาวๆเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ
ป๊า ป๊าไปดูดิ
หมายถึงให้ไปดูอะไรเขา
เขาทำ Ghostbuster อะไรไม่รู้ เพลง Ghostbuster ไม่รู้
คนนี้เหรอ อ๋อตำบล ตอนมานะเรานึกว่าลูชเนี่ยมันอยู่ข้างใน Lotte Adventure World นะพอเราเข้ามาเราถึงรู้ว่าไม่ใช่นะครับ เราต้องไปข้างนอก
จะไม่ได้เหรอ
เพราะรั้วมันมีตรงนี้ละ
เราเคยผ่านที่บอกว่าสกายรู้
แล้วก็ที่เนี่ย เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังพร้อมแผนที่ว่าเหมาะกับใครมา หรือใครไม่ควรมา มา ทำสิ่งที่ใจตัวเองต้องการเถอะ จะไป outlet
ขอโทษนะ เราไป outlet กันดีกว่า
จะไป outlet ก็ไปเลยตอนนี้บ่าย 3โอเคไหมโต
โอเคเบื่อมาก ไปเอาเด็ดได้
เบื่อมากเลยมันไม่มี interactive line เลยนะครับ เขาชื่อว่า Food Drop น่าจะเหมือน Food Loop นะ ที่เราไปกินที่ยูโรปาพาร์คครับ
อาหารมันจะแบบเขาสั่งบนจอน่าจะแบบแล้วมันจะมีแบบเขาใส่แบบของแล้วก็มันจะหมุนหมุนหมุนพวกนั้น
มันจะยังไง จำได้เหรอ
แล้วก็ลงมา
ที่ยูโรปาพาร์คเราจะต้องมีสั่งจากหน้าจอแล้วก็ของจะเสิร์ฟมาตามรางคล้ายๆคล้ายๆ
ใช่ คิวยาวมาก
roller coaster มาที่โต๊ะเลย
คิวยาวมากมากๆต้องรอประมาณนะชั่วโมง
คิวยาวมากที่ยูโรปาพาร์ค เดี๋ยวเอาวิดีโอแทรกเข้าไปจะได้เห็นภาพกันตอนที่เราไปนั้นมันก่อนโควิด
ต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่งอะกว่าจะเข้าได้อะ
อุ้ยไหลมาใหญ่เลยครับ number 2ของตูน น้องหนึ่ง number อะไร เรา1 ถึง 4มานี่กุ้มคุม ที่ออกจากครัว ตูนจะให้ป๊าป๊าทำอะไรนะ
อุ้มน้องตัวน้องคนเมื่อย
ให้อุ้มน้องตุน
<laughs> เมื่อย
9 ขวบเนี่ยนะให้อุ้ม
คุณเมื่อย
เมื่อยก็นั่งพักสิ
อ่ะ <laughs> น้องคนก็อยากรีบไปเอาอะไรจะได้เล่นเกมเดี๋ยวก็ดี <laughs>
ปล่อย
ไม่รู้
เรามาดูรีวิวกันนะครับ ที่เนี่ยมันบอกว่ามีเครื่องเล่นทั้งหมด 24 เครื่องเล่นนะฮะ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะมันโดน 3 อันเนี่ยคล้ายๆว่าเครื่องเล่นงานวัดพวกปลาเป้าปลาลูกโป่งอะไรเงี้ยหักไปแล้ว 3 นะครับ จาก 24 เหลือ 21
แล้วมันมีคอนเสิร์ต2ก็เป็น
เขาเรียก stage ลูก มี stage อีก
stage
2 ที่เขานับรวมเข้ามาคือตัวนี้
แล้วก็มันก็มี arcade หนึ่ง
กับตัวนี้ แล้วก็มีเกม arcade หนึ่ง เอาจริง ๆ เนี่ย เครื่องเล่นอ่ะ ride ที่แบบว่า thrilling เลยนะ เสียวๆเนี่ยจะเหลือแค่อันนี้ 2 3 อันนี้คือห่วยกว่าบ้านเรามากกว่าล่องแก่งนะครับ ก็เหลือแค่ 1 2 3 นอก
ที่สนุกอะ
ที่สนุกใช่ไหม
และคิวมันยาวด้วย
แล้วนี่ก็เป็นเก้าอี้หมุนคล้ายๆที่สวนสยามนะครับ
ใช่
นอกนั้นเนี่ยเป็นเครื่องเล่นแบบเด็กๆอ่ะ คอนเซปต์เหมือนเด็กๆ ก็คือเป็นคอนเซปต์แบบหมุนวนลำบากตรงที่ว่าถ้าคุณมากับเด็กเนี่ยคุณต้องมากับผู้ใหญ่ด้วย เพราะเขาต้องให้เด็กกับผู้ใหญ่นั่งด้วยกัน อันนี้ไปเล่นเลโก้แลนด์ก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนแบบว่าไม่อยากผิดหวังเหมือนผมเนี่ยที่ต้องลงเครื่องแล้วก็ต่อรถมาเที่ยว lotteworld ปูซานเนี่ยคือที่เนี่ยจะบอกว่าจริง ๆ แล้วไม่ควรแบบว่าไม่ควรดั้นด้นมาเพื่อจะเล่นสวนสนุกนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะว่ามาปูซานอยู่แล้วแล้วอยากเล่นแต่มาควรมานะครับเดี๋ยวให้คนอื่นดูแผนที่ก่อน ไม่งั้นเนี่ยไม่งั้นจะรู้สึกผิดหวังเหมือนเรานะตุนนะลุก
ใช่
ลุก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 
ขอนั่งก่อนเมื่อย
โอเคนั่ง มันไม่มีเครื่องเล่นแบบ interactive นะครับ ก็คือว่าเครื่องเล่นที่ผสมผสาน 3 มิติ หรือผสมผสานคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องเล่นมันเป็นเหมือนย้อนยุคไปสมัยก่อนเลยอ่ะ คือเป็นลักษณะของคอนเซปต์แบบหมุนวนนะครับ แล้วก็จะมีรถไฟอยู่สักรถไฟเหาะอยู่ 2 อัน แต่มีอันเดียวแหละ แต่ก็คือเหมือนรถไฟเหาะปนกับพวกน้ำพวก splash เนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ควรเหมาะที่จะเล่นในเวลาที่มันหนาวขนาดนี้นะฮะ ก็ถ้าไม่อยากที่ว่าผิดหวังก็ในเกาหลีเนี่ยผมว่าเอเวอร์แลนด์ก็ยังดีสุดแล้วก็เหมือนหรือไม่ก็ lotteworld ที่โซลนะซึ่งอีก 2 วันเราจะไปกันเราเคยไปมาแล้วนะครับ
ตอนไหน
เมื่อหลายปีแล้วตอนตุนยังเด็กอยู่ ดังนั้นเราจะบรรเทาหัวใจรักษาหัวใจในความผิดหวังในการเดินทางมาถึงปูซานเนี่ย6 ชั่วโมงนะครับ ลงสนามบินที่โซลแล้วเดินทางมาบนรถบัส 6 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเยียวยาหัวใจกันโดยการไป
ช้อปปิ้ง
Outlet Mall อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเพราะว่าเราผิดหวังที่ปูซานอกหัก แต่เราจะไป Outlet
แต่ที่จริงอย่ามาที่นี่เลย
ใช่
เปลืองเวลา
ครับ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นที่สวนสยามก็ได้
เปลืองตังค์
แล้วก็แต่ Outlet นี้เราไม่คาดคิดเลยนะว่าเราจะได้เจอจริงไหม
แต่เอาเลทนี้
นั้นไป Outlet ดีกว่า
ก็ได้บ๊ายบายเจอกันที่เอาเลท
โอ้ยมีคนอยากออกกล้องแล้ว
แต่ผมจริงคิดว่าไป outlet ดีกว่า lotteworld มันผมคิดว่ามันไม่ใหญ่เหมือนดิสนีย์แลนด์แค่อยู่ตรงเนินนั้นก็เจอทั้ง คือว่าผมอยู่เนินนั้นและเจอทั้ง lotteworld ผมคิดว่ามันเล็กมาก ผมคิดว่าดิสนีย์มันใหญ่กว่ามาก
โอเคบ๊
Universal อาจจะใหญ่กว่า หนูคิดว่า Universal มันดีกว่า
ายบายเจอกันที่ lotteworld แล้วกันเจอกันที่
ใช่เลโก้แลนด์ด้วย My opinion, my opinion.
Outlet ครับทุกคน
เจอกันที่ outlet
Next station นะครับ เราจะไปเลโก้แลนด์ที่เปิดใหม่ซึ่งใช่ออกไปจากโซลหน่อย
ที่โซลค่ะ
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละ เราไปเลโก้แลนด์กันมาเกือบทุกที่แล้ว มันจะเป็นคอนเซปต์สำหรับเด็กๆนะครับ แต่เราจะรู้ว่าที่นี่จะแตกต่างไหม
หนูไม่เคยไป
เลโก้แลนด์ที่กินเบียร์ได้ต้องไปที่เยอรมันนะครับเอ๊ะไปเยียวยาหัวใจด้วย Outlet Mall bye bye Lotte Adventure World จีเด
ป๊าป๊าต้องไปไหนก่อน
เราไปกุชชี่ เรากลับมาที่ Outlet Mall หลังจากวันที่ 1 วันที่ 2 นะครับ ตอนนี้เป็นวันที่
ฮัลโหล
4 ในเกาหลี
ไป
ไปตุนบอกว่าอยากได้
รองเท้าใหม่
รองเท้าผ้าใบหุ้มข้อ Outlet จะเยียวยาหัวใจ มื้อเย็นสุดท้ายในปูซานนะครับ ก็เป็นวันเขาเรียกเหมือนวันหยุดสุดท้ายของเขานะครับ คนน้อยมาก เราเข้ามาสั่งกับอาหารที่เกาหลีเนี่ยเขาจะคุยภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยได้นะครับ ที่ปูซานนะ เพราะฉะนั้นเวลาสั่งเนี่ยมันจะมาจานใหญ่ๆอย่างนี้ต้องระวังด้วยนะฮะใหญ่มากโอ้โหดูดิครับ เผ็ดมากเลยอะพี่ นี่กุ้งเปรี้ยวหวานนะครับกุ้งมามันมา10-20 ตัวเลยครับ โอ้ ลองดูลองดู เดี๋ยวมีมาอีกครับ อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆวาซาบิครับฉุนๆ อันนี้เหมือนปลาหมึกนะครับ
เออ ใช้ช้อนกลางตักลูก
เราก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็คลุกๆแล้วก็กินตามสไตล์เกาหลีนะครับตายครับโอ้โหดูแต่ละจานฮะใหญ่มากครับ ไอตอนสั่งก็หิว นึกว่าจานเล็กนะครับ
น้องโต
ใหญ่มาก
ซอสอยู่นี่นะหมูครับ
วันนี้เราจะไปโซลใช้รถไฟครับ ตอนนี้เราถึงที่
แพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มของรถไฟ เราต้องน่าจะรออีกประมาณ 10 นาทีกว่าจะขึ้น
บ๊ายบาย ส่งจนถึงรถเลย
เราจะออกจากปูซานแล้วนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงสถานที่โซลแล้ว
ในห้องพักเนี่ยมันจะมีอ่างแช่น้ำสไตล์เหมือนออนเซ็นไต้หวันนะครับ What เลยเหรอ Do not shout.
When we finish the video, don't forget to click the like and subscribe buttons and hit the bell so you don't miss out on our new videos. Thank you.
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ